ลักษณะนิสัยและพื้นดวงของคนเกิดวันศุกร์ คนที่เกิดวันศุกร์นั้น คุณเคยถูกบอกไหมว่า เป็นคนมีเสน่ห์ อยู่ใกล้แล้วสบายใจ และใครๆก็อยากเข้าหา หลายคนอาจไม่รู้ว่า คนเกิดวันนี้คือกลุ่มคนที่มีพลังแห่งความรัก ศิลปะ และความสุขซ่อนอยู่ในตัว วันนี้เราจะพาคุณไปเปิดตำราพรหมชาติ เพื่อค้นหา ลักษณะนิสัย พื้นดวง และชะตาชีวิตของคนเกิดวันศุกร์ว่าทำไมคนกลุ่มนี้ถึงเป็นที่รักของผู้คนเสมอ ตามหลักโหราศาสตร์ไทย คนเกิดวันศุกร์อยู่ภายใต้อิทธิพลของดาวศุกร์ ดาวศุกร์เป็นดาวแห่งความรัก ความงาม ศิลปะ และความสุขสบาย จึงทำให้คนเกิดวันนี้มีรสนิยมดี รักความสวยงาม และมีเสน่ห์โดยธรรมชาติ แบบที่ไม่ต้องพยายาม โดยพื้นนิสัย คนเกิดวันศุกร์เป็นคนใจดี อ่อนโยน และเห็นอกเห็นใจผู้อื่น พูดจานุ่มนวล ไม่ชอบความขัดแย้ง และมักเลือกใช้สันติวิธีในการแก้ปัญหา แต่ในความอ่อนโยนนั้นก็แฝงด้วยความดื้อเงียบ และไม่ชอบถูกบังคับ หากรู้สึกไม่สบายใจ จะถอยออกมาเงียบๆ ข้อดีที่โดดเด่นของคนเกิดวันศุกร์คือ เสน่ห์และความคิดสร้างสรรค์ เป็นคนมีเซนส์ด้านศิลปะ ความสวยงาม และอารมณ์ความรู้สึก เหมาะกับงานด้านศิลปะ แฟชั่น ดนตรี การออกแบบ ความงาม การบริการ หรืออาชีพที่ต้องพบปะผู้คน ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน มักสร้างบรรยากาศที่ดีให้คนรอบข้างเสมอ ด้านการงานและการเงิน คนเกิดวันศุกร์ไม่ชอบงานที่กดดันเกินไป หากได้ทำงานที่รัก หรือได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์ จะทำผลงานออกมาได้ดีมาก ด้านการเงิน หาเงินเก่ง แต่ก็ใช้เงินเก่งเช่นกัน โดยเฉพาะกับของสวยงาม ของที่ทำให้มีความสุข หรือเพื่อคนที่รัก ในเรื่องความรักของคนเกิดวันศุกร์ เป็นคนโรแมนติก รักจริง และให้ความสำคัญกับความรู้สึก ต้องการความรักที่อบอุ่น การดูแลเอาใจใส่ และคำพูดที่อ่อนโยน แต่ข้อควรระวังคือ การคาดหวังสูง และการยอมคนรักมากเกินไป จนลืมดูแลหัวใจตัวเอง ข้อควรระวังตามตำราพรหมชาติ ตำราพรหมชาติเตือนว่า คนเกิดวันศุกร์ควรระวังความใจอ่อน การหลงเชื่อคำหวาน และการใช้เงินตามอารมณ์ ควรฝึกความเข้มแข็งทางใจ และวางขอบเขตให้ชัดเจน เพื่อไม่ให้ตัวเองเสียเปรียบ การเสริมดวงที่เหมาะคือทำบุญเกี่ยวกับศิลปะ ดนตรี หรือการช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาส จะช่วยเสริมพลังดาวศุกร์ให้สมดุลยิ่งขึ้น คนเกิดวันศุกร์คือคนมีหัวใจงดงาม มีเสน่ห์ และเต็มไปด้วยพลังแห่งความรัก หากรู้จักรักตัวเองให้มากพอ และไม่ปล่อยให้อารมณ์นำทางมากเกินไป ชีวิตจะเต็มไปด้วยความสุข ความสมดุล และความสำเร็จที่งดงาม หากคุณชื่นชอบเรื่องราว ดวงชะตา ความเชื่อ และเรื่องเล่าที่ฟังแล้วสบายใจ อย่าลืมกดติดตามช่อง เรื่องเล่าจากแดนไกล เพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆ ที่เล่าอย่างละมุน ลึกซึ้ง และน่าฟังในทุกตอน แล้วพบกันใหม่ในเรื่องถัดไป สวัสดีค่ะ